ติดทนถูไม่หลุดนะคะ เป็นลิปที่ทำมาเพื่อคนปากคล้ำนะคะ ทาครั้งเดียวรอดได้ทั้งวันเลย เรารู้สึกว่าโทนสีทำออกมาสวยมาก ตัวเนี้ยเซ็ตตัวเร็วมาก คือมีเวลาในการเกลี่ยน้อยมาก ทุกคนปากมันหนึบติดกันนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ลิปที่เราทาไปเนี่ยมันไม่เรียบเนียนนะคะ ทุกคน เราคิดว่าครีมอ่ะมันมีความมันก็อาจจะเห็นได้ชัดว่าน้องจะหลุดไหมนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับสู่ช่อง First LAZY นะคะ คลิปนี้นะคะเราจะมารีวิวเป็นตัวนี้เลยค่ะ เป็นลิปจากแบรนด์ Queez Cosmetic นะคะ ก็คือหรือว่าที่เขาเรียกกันว่าลิปแม่ดิวนะคะ คือตัวนี้จะเป็นแพ็กเกจรุ่นใหม่ของเขานะคะ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ารุ่นนี้เนี่ยมีออกมานานหรือยังนะคะ แต่ว่าเห็นผ่านหน้าผ่านตาใน TikTok นะคะ <laughs> ก็คืออยากลองใช้ว่าเฮ้ยดีจริงไหมนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาตัวแท่งและตัวแพ็กเกจของเขานะคะน้องจะเป็น Queez Liquid Matte นะคะ Lip Color คิดว่าตัวแท่งของเขาอ่ะจะแท่งใหญ่กว่านี้นะคะ แต่ก็มาในไซส์ที่กระทัดรัดพกพาได้ง่ายดีนะคะ นี่เลยมีความน่ารักน่าใช้นะคะ มีรูปโลโก้แบรนด์นะคะ แล้วก็จะเห็นสีลิปด้านในนะคะ ที่ด้านล่างเนี่ยเขาจะมีบอกเบอร์ด้วยนะคะทุกคนสำหรับตัวนี้นะคะ เขาเคลมว่าเป็นอีกหนึ่งตัวช่วยสำหรับคนแต่งหน้าไม่เก่งนะคะ คือทาแค่ลิปก็รอด เป็น 15 โทนสีผู้ดีทาแล้วสวยดูแพงมากๆนะคะ เป็นลิปสติกเนื้อ matte นะคะ ทุกคนที่ตอบโจทย์สาวไทยมากที่สุดนะคะ ติดทนถูไม่หลุดนะคะ เป็นลิปที่ทำมาเพื่อคนปากคล้ำนะคะ จบปัญหาลิปไม่ตรงปกนะคะ เขาบอกว่าน้องตัวนี้เนี่ยเอาอยู่เลยสามารถกลบสีปากได้สนิทนะคะ แล้วก็ไม่เลอะแมสด้วย ทาครั้งเดียวรอดได้ทั้งวันเลย เฮ้ยเขากล้าเคลมแรงมากนะคะ เดี๋ยวจะมาทดสอบเดี๋ยวจะมาใช้ให้ดูเลยว่าติดทนระดับไหนเบอร์ไหนนะคะ เดี๋ยวลองมาดูกันเลย สีที่เราตามมานะคะ จะมีเบอร์ 03 07 09 นะคะ แล้วก็ 13 นะคะ เขาจะออกกันมาทั้งหมด 15 เฉดสีนะคะ ก็เดี๋ยวไปดูสีสวอตกันเลยค่ะ สวอตครบแล้วทั้ง4สีนะคะทุกคน ปากก็คือ burn ไปแล้วนะคะ คือถูกันจนปาก burn นะคะ ติดทนมากๆ ติดทนจริงๆตามคำเคลมนะคะ เรารู้สึกว่าโทนสีทำออกมาสวยมาก นี่นะคะจะบอกว่าเนี่ยเบอร์ 07 ตัวเนี้ยเป็นเบอร์ที่ชอบน้อยที่สุดเลยนะ ในที่นี้นะคะ แต่สำหรับตอนที่ทาออกมา เฮ้ยเขาให้ลุคที่ดูผ่องมาก เป็นสีที่ดูละมุนนะคะ ให้มันแบบมันมีความสดใสดูแบบสดชื่นน่ารักน่ารักอะทุกคน แล้วก็สำหรับเบอร์ 09 ตัวเนี้ยคิดว่าจะทาออกมาไม่รอด ทาออกมาสวยมาก เป็นน้ำตาลที่แบบใช่ น้ำตาลที่ถูกต้องทุกคน เป็นน้ำตาลที่ขับผิวไม่ได้ทำให้หน้าดู drop นะคะ ยกให้เลยเบอร์ 09 ถ้าใครชอบโทนน้ำตาลนะคะทุกคน คือแนะนำมากๆ แล้วก็สำหรับเรื่องที่ติดนะคะ ก็คือน้องตัวเนี้ยเซตตัวเร็วมาก คือมีเวลาในการเกลี่ยน้อยมากทุกคน ซึ่งถ้าเราเกลี่ยไม่ทันอะมันจะได้ finish ปากที่มันจะเป็นความแบบทาตัดๆแต่ทุกคนมันจะไม่ฟุ้งละมุนอะพอตอนทาลงไปบนปากก่อนที่เขาจะเซตตัวเนี่ย เขาจะให้ความเป็นเหมือนกำมะหยี่เบาๆแบบ velvet เบาๆนะคะ เดี๋ยวลอง swatch ให้ดู นี่ทุกคน เขาก็จะมีความ velvet นะคะ ส่วนอันเนี้ยพอ matte ไปแล้วเนี่ยน้องก็จะแห้งไปแบบนี้ทุกคน ถูไม่ออก นี่นะคะ คือติดทนไปแบบนี้เลย แล้วเขาก็จะเนี่ยทุกคนเริ่มเซตตัวแล้ว มันก็จะเกลี่ยไม่ค่อยไปแล้วนะคะ แล้วก็ถ้าถามว่าน้องแบบหนึบแบบปากติดกันไหมนะคะ คือสำหรับตัวเนี้ยถ้าเราเพิ่งทาแล้วน้องกำลังจะเซตตัวแล้วเราเม้มปากอ่ะ มันก็อาจจะมีอาการที่ปากมันหนึบติดกันนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้ลิปที่เราทาไปเนี่ยมันไม่เรียบเนียนนะคะ ทุกคน แต่สำหรับตอนเนี้ยพอเขาเซตตัวไปแล้วอ่ะ มันก็มีความนึบๆเล็กๆนะคะ แต่ถ้าเวลาพูดแต่ทุกคนไม่ได้รู้สึกว่ามันหนึบปากหรือว่ามันเหนียวเหนอะหนะอะไรเลยนะคะ แล้วก็เรารู้สึกว่าเขาเคลมแล้วทำได้จริงอ่ะทุกคน คือกล้าเคลมแรงแล้วทำออกมาได้จริงนะคะ ก็คือปิดสีปากคล้ำได้ ติดทนถูไม่หลุดต่างๆนะคะ เนี่ยก็เดี๋ยวจะมาทดสอบการติดทนนะคะ ทุกคน อันนี้คือกินน้ำนะว่าน้องหลุดไหม มีหลุดแบบ มันน้อยมากอะจริงๆมองไม่เห็นเลยทุกคนเห็นปะที่เป็นเส้นตรงเนี้ยกระดกนะคะ ทุกคนคือลองแบบเอาปากกินนะว่ามันจะหลุดไหม ไม่หลุด <laughs> ไม่หลุดเลยอะเราคิดว่าครีมอะมันมีความมันก็อาจจะเห็นได้ชัดว่าน้องจะหลุดไหมนะคะ ตอนนี้มันจะมีตัวครีมของเค้กที่เหลือที่ปากเดี๋ยวเราจะมาลองซับ อันนี้มันจะมีความมันเนาะ เฮ้ย อันเนี้ยสมมติไปคาเฟ่ทุกคนไปกินน้ำไปกินขนมแต่ว่าลิปยังอยู่นะคะ เพื่อนข้างๆคือแบบงงแล้วนะ <laughs> ทำไมกินไปแล้วแบบลิปยังไม่หลุดอ่ะ ทำไมไม่ต้องเติมลิปอ่ะ นี่นะคะ สำหรับน้องตัวนี้นะคะ ก็คือเหมาะกับใครที่อาจจะชอบลิป matte คือน้องเขาจะมีความเนื้อแน่นนิดนึง จริงๆไม่ได้หนักปากขนาดนั้นนะคะ ทุกคน แต่ว่ามันอาจจะแบบไม่ได้บางเบาอะไรได้ขนาดนั้น แล้วก็เหมาะกับใครที่อยากปิดสีปากคล้ำมีความปากคล้ำนะคะ ต้องการความติดทนตัวนี้คือตอบโจทย์เลยทุกคน แต่ถ้าใครที่ชอบความปากฉ่ำเนี่ยเดี๋ยวจะลองลงลิปฟิลเลอร์ของร้านให้ดูนะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้เนี่ยเวลาถ้าเรากินข้าวกินอะไรเนี่ย gloss ก็คือจะหลุดไปนะคะ แต่ว่าน้องตัว matte ข้างในเนี่ยก็ยังอยู่ นี่ จะเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวจะขึ้นราคาไว้ให้นะคะจำราคาไม่ได้ทุกคน แล้วเขาจะมีโปรแบบ1แถม1อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ก็ลองไปดูกันได้เลยนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะช่วยประกอบการตัดสินใจของทุกๆคนได้นะคะ ใครที่ชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ใครที่อยากให้เราทำคลิปอะไร รีวิวอะไร แต่งหน้าลุคไหนก็มาคอมเมนต์กันมาได้เลย สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ